إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกท่านครับ พึงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆพึงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง เพราะแท้จริงแล้ว การยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งให้แก่เราและท่านทั้งหลาย ทั้งในดุนยา และอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ เรายังคงต้องเน้นย้ำกันตักเตือนกันในเรื่องราวของศาสนา เน้นย้ำกันตักเตือนกันในเรื่องราวของความตักวาความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆดังนั้นแล้วเราขอตักเตือนตัวเราเองและท่านทั้งหลายให้มีความตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง ตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นแล้วในฐานะที่เรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราและท่านทั้งหลายนั้นควรที่จะต้องทำตัวของเราให้เป็นผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนต่อพระองค์ ทำตัวของเราให้เรานั้นได้เป็นบ่าวที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงรักและทรงพอพระทัย ทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺนั้นได้ทรงสั่งใช้ และห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺนั้นได้ทรงห้าม เพื่อที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันนี้ ดุนยานั้นได้ทำให้ท่านนั้นได้เหินห่างจากการรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือไม่ วันนี้อะไรที่มา ล่อลวงท่าน ให้ท่านนั้นได้ทรยศฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และวันนี้ชีวิตของเราบนดุนยาแห่งนี้นั้นเป็นไปในทิศทางใด นี่คือสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะต้องมาทบทวนกันอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรล่ะครับพี่น้อง เพราะว่ามนุษย์เรานั้นเป็นผู้ที่ลืมง่าย โดยเฉพาะเวลาที่เรานั้นอยู่กับดุนยาเราลืมเลยนะครับบางทีบางครั้ง เรารักดุนยามากจนเกินไป เราหวงแหนความสุขของเราบนโลกดุนยาแห่งนี้มากจนเกินไป จนทำให้เรานั้นได้หลงลืมต่อการรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง เตือนเราไว้แล้วนะครับในซูเราะห์อัลมุนาฟิกูนอายะห์ที่9นะครับพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตุลฮิกุมอัมวาลุกุมวะลาเอาลาดุกุมอันซิกริลลาห์ วะมันยัฟอัลซาลิกะฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูน โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าให้ทรัพย์สินของพวกเจ้า และลูกหลานของพวกเจ้าทำให้พวกเจ้านั้นหันเห จากการรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และใครก็ตามที่กระทำเช่นนั้นพวกเขาก็คือผู้ที่ขาดทุน พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับขาดทุนในที่นี้ ไม่ใช่การขาดทุนในเรื่องราวของดุนยา แต่หมายถึงเป็นการขาดทุนในเรื่องราวของอาคิเราะห์ ดังนั้นแล้วนะครับด้วยกับความที่มนุษย์เรานั้นมักจะเป็นผู้ที่ลืมง่ายนะครับ อิสลามจึงส่งเสริมให้มีการตักเตือนซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา บางทีบางครั้งนะครับเราได้ยิน นักวิชาการหรือว่าบรรดาอุลามะต่างๆนะครับออกมาเตือนในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับออกมาให้คำสั่งสอนหรือว่านะซีฮะห์ตักเตือนต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งในแต่ละวันศุกร์นะครับเรามาฟังคุตบะห์ เรามาขัดเกลาจิตใจตัวของเราเองเรามารับฟังคำตักเตือน แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขในชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้น นำไปบอกต่อไปสอนกับคนในครอบครัวของเราให้อยู่ในแนวทางของอัลอิสลาม เนื่องจากว่าสภาวะสังคมปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องพร้อมที่จะ ดึงดูดเราให้เรานั้นได้หลงทางได้อย่างตลอดเวลา และแน่นอนนะครับว่าปัจจุบันนี้นั้นมีการแข่งขันกันที่ค่อนข้างสูง แต่ส่วนมากนะครับจะเป็นการแข่งขันกันในเรื่องราวของดุนยาเพียงเท่านั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายแต่ถ้าหากว่าเรานั้นมาดูในบริบทของอัลอิสลามแล้วนะครับ แน่นอนว่าเรานั้นไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าลูกหลานอันมากมาย หรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆที่ผู้คนต่างก็สรรเสริญเยินยอกัน หรือตำแหน่งหน้าที่อันใหญ่โตที่เป็นที่ยอมรับของสังคม เปล่าเลยครับพี่น้องสำหรับอิสลามแล้วนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง บอกไว้ว่า فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور และผู้ใดที่ถูกให้ห่างไกลจากไฟนรก และถูกให้เข้าสวนสวรรค์แล้วไซแน่นอนเขาก็ชนะแล้ว และชีวิตความเป็นอยู่แห่งโลกนี้นั้นมิใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่หลอกลวงเท่านั้น นั่นหมายถึงอะไรล่ะครับพี่น้องชีวิตในโลกนี้เป็นเพียง แค่ความสุขที่ไม่ได้จีรังยั่งยืนใดๆเลย และเป็นสิ่งที่หลอกลวงสำหรับผู้ที่ยึดติดไปกับมัน ชัดเจนไหมล่ะครับพี่น้องในอายะนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราไว้แล้วนะครับว่าใครที่รอดจากไฟนรกนั้น และได้เข้าสู่สวนสวรรค์นั่นแหละครับพี่น้องเขาคือผู้ที่ได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ในอิสลามนั้นเราใช้ตัวนี้นะครับเป็นการชี้วัดอย่างแท้จริง ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกไว้แล้วเช่นเดียวกันว่าดุนยานี้นั้น ไม่ใช่อะไรเลยนะครับเป็นเพียงแค่สิ่งอำนวยความสะดวกหรือเป็นความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นนะครับเป็นความสุขชั่วคราวแห่งการหลอกลวงเท่านั้น แล้วเราจะหวังเพียงแค่นี้อย่างนั้นนะครับพี่น้อง ดุนยานี้นะครับเราอยู่กับการทดสอบอันชัดเจนนะครับอยู่กับบททดสอบต่างๆมากมาย ว่าเรานั้นจะผ่านบททดสอบต่างๆนี้ไปได้อย่างไร และผลคือเรานั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะหรือไม่ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายณวันนี้นะครับหนทางเดียวครับพี่น้อง หนทางเดียวที่จะทำให้เราและท่านทั้งหลายนั้นได้ประสบกับความสำเร็จ หนทางเดียวที่จะทำให้เราและท่านทั้งหลายนั้นได้รับชัยชนะนะครับนั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องเอา เรื่องราวของศาสนา เข้ามาอยู่ในการดำเนินชีวิตของเรา แต่ถ้าว่านั่นก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของศาสนานั้นไม่ใช่เพียงแค่คำพูดนะครับ พูดนะครับใครก็พูดได้นะครับพี่น้องพูดให้ตัวเองดูดีนะครับพูดให้ตัวเองดูมีศาสนาดูกลายเป็นคนที่มีความอาเลมขึ้นมาทันทีแต่เปล่าเลยนะครับพี่น้องเรื่องราวของศาสนานั้น ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดอย่างเดียว แต่เรานั้นจะต้องปลูกฝังกันนะครับให้เห็นถึงการกระทำอย่างแท้จริง ในการที่เรานั้นจะต้องเอาเรื่องราวของศาสนาเข้ามาในชีวิตอย่างจริงจัง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายแต่คำถามนั้นก็คือว่า ยากไหมล่ะครับพี่น้องที่บอกไปข้างต้น ในการที่คนเรานั้นจะเอาเรื่องราวของศาสนา เข้ามาในชีวิตอย่างจริงจัง แน่นอนว่ามันยากมากๆนะครับเพราะว่าสาเหตุอะไรล่ะครับพี่น้อง เวลาที่เรานั้นจะทำอามัลอิบาดะห์อะไรสักอย่างก็แล้วแต่นะครับมันยากเสียเหลือเกิน เวลาที่เรานั้นจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีอยู่ในสังคม ให้เป็นคนที่ดีอยู่ในหนทางของศาสนามันยากเสียเหลือเกิน เวลาที่เรานั้นจะกลับมาเริ่มคุมฮิญาบนะครับสำหรับมุสลิมมาแต่งกายให้เรียบร้อยถูกต้องตามหลักการของศาสนา มันช่างยากเสียเหลือเกิน เพราะอะไรล่ะครับพี่น้องสาเหตุที่แท้จริงนั่นก็เพราะว่าอีหม่านของเรามันอ่อนแอไงล่ะครับพี่น้องศรัทธาของเรานั้นมันอ่อนแอลงไปจึงทำให้การงานต่างๆหรือว่าอามัลอิบาดะห์ต่างๆของเรานั้น มันจึงทำให้เรานั้นรู้สึกว่ามันยากเสียเหลือเกิน ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องเรานั้นควรที่จะต้องเริ่มต้นด้วยกับการอีหม่านศรัทธาของเราก่อน เพราะว่าแน่นอนนะครับว่าถ้าอันดับแรกหัวใจของเรานั้นไม่ได้ยอมรับนะครับไม่ได้อีหม่านอย่างแท้จริง การปฏิบัติต่างๆนั้นก็ย่อมที่จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถามว่าบทบัญญัติต่างๆในเรื่องราวของศาสนานะครับถ้าหากว่าเรานั้น ไม่ได้มีอีหม่านนะครับไม่ได้มีศรัทธา เราจะเอาอะไรไปต่อสู้กับนัฟสูของเรา ที่มันไม่ได้อยากทำอยู่แล้วนะครับแล้วไหนจะชัยฏอนที่จะคอยชักจูงเราอีก และนี่ยังไม่รวมในเรื่องของสภาวะแวดล้อมต่างๆคนรอบๆข้างต่างๆของเรา คนอื่นเขายังไม่ทำกันเลยนะครับเขาก็ยังใช้ชีวิตกันได้ปกติไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลย คนอื่นเขายังเดินไปเดินมาไม่ได้คุมฮิญาบนะครับไม่ได้ละหมาดเขาก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยในชีวิตของเขา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้ที่เราทำนะครับเราทำนั้นเพื่อใครนะครับเราทำเพราะอะไร เราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องเพราะอะไรนะครับพี่น้องเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสั่งให้เราทำ แล้วถามว่าทำไม เราต้องทำตามด้วยนะครับก็เพราะว่าเรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเราไม่เริ่มต้นด้วยกับการอีหม่านศรัทธา แน่นอนนะครับเราจะไม่ยอมรับนะครับและเราก็จะไม่มีการประกอบคุณงามความดีที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน อิสลามนะครับในช่วงแรกๆนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เรียกร้องเชิญชวนไปสู่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นพวกเขาเหล่านั้นนะครับไม่ยอมรับในการมีพระเจ้าเพียงองค์เดียว แต่กลับเคารพบูชารูปปั้นเจวิตต่างๆและแน่นอนว่าพวกเขานั้นก็ไม่ยอมรับนะครับโดยที่หาว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนำเอาอะไรมาเผยแพร่นะครับในการที่จะให้เขานั้นละทิ้งศาสนาของบรรพบุรุษของเขาอย่างนั้นเหรอนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้เรียกร้องเชิญชวนเป็นอันดับแรกนั่นก็คือในเรื่องราวของหลักการอีมานและหลักการศรัทธา ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเรานั้นจงเริ่มต้นด้วยกับการอีมานศรัทธาอย่างแท้จริงนะครับและอามัลอิบาดะห์ต่างๆนะครับก็จะตามมา เราลองมาคิดทบทวนกันดูนะครับในจุดนี้กันให้มากๆเพราะนี่คือหนทางนะครับที่จะทำให้เราและท่านทั้งหลายนั้นได้รับชัยชนะและจะได้เป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จ แต่บางคนนะครับกลับบอกว่าแล้วทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะครับในเมื่อบางคนนั้นเขาก็ยังคงหลงระเริงอยู่ในดุนยาแห่งนี้ ยังคงจมปลักอยู่กับความชั่วร้ายต่างๆนานาอันมากมาย โดยที่เขานั้นไม่เห็นว่าจะต้องประสบพบเจออะไรเลยในชีวิตของเขา มีหลายต่อหลายคนนะครับพยายามที่จะคิดแบบนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้สำชับกับเราในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในหะดีษซอฮีฮ์นะครับในบันทึกของมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดรายงานจากท่าน อุกบะห์บินอามิรนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าอิซารออัยตัลลอฮะยุอติลอับดะมินัดดุนยาอะลามะอาซีฮิมายุฮิบบุ ฟะอินนะมาฮุวัสติดราจ ถ้าท่านเห็นว่าอัลลอฮ์ทรงประทานความสุขสบายในโลกดุนยาให้แก่คนใดคนหนึ่งอย่างมากมาย ทั้งๆที่เขานั้นเป็นผู้ที่จมปลักอยู่กับบาปหลงอยู่กับความผิดฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติอยู่เสมอๆดังนั้นพึงทราบเถิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นเพียงแค่การประวิงเวลาเพื่อให้เขานั้นชะล่าใจเท่านั้นเอง นั่นแหละครับพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นการประวิงเวลาให้เขานั้นชะล่าใจเท่านั้นเอง น่าสงสารเขาซะมากกว่าอีกนะครับพี่น้องหลงผิดนะครับจมปักอยู่กับบาปโดยที่ยังไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับฮิดายะห์แนวทางอันถูกต้องและเที่ยงตรง ใครที่ไป ตักเตือนเขานะครับเขาก็ไม่พร้อมที่จะรับฟังใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับกลับกันนะครับคนที่ไปตักเตือนกลับจะต้องโดนตำหนิหรือว่าด่าทอกลับมาอีก เนื่องจากว่าหัวใจของเขานั้นมีรอยด่างดำในหัวใจไร้ซึ่งการอีหม่าน และพอชีวิตของเขานั้นได้จบลงไปนะครับจบแบบเขาอาจจะมีความสุขอันมากมายบนดุนยาแห่งนี้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่จริงๆแล้วการงานต่างๆหรือว่าอามัลอิบาดะห์ต่างๆของเขานั้นไม่ได้มีติดตัวไปเลย แม้แต่ตอนที่จะหมดลมหายใจนะครับเขายังไม่รู้ตัวเองเลยว่าจะต้องไปเจอกับอะไร พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายแล้วแบบนี้เรายังจะไปตามเขาอีกอย่างนั้นหรือครับพี่น้องแล้วแบบนี้เรายังคงเห็นดีเห็นงามกับพวกเขาเหล่านั้นอีกเลยครับพี่น้อง ตักเตือนกันนะครับด้วยกับความเป็นห่วงนะครับตักเตือนกันด้วยกับความหวังดีนะครับความรักที่มีต่อพี่น้องมุสลิมทุกท่านนะครับ รวมทั้งคอยที่จะหมั่นตรวจสอบตัวเราเองนะครับและคอยตักเตือนตัวเราเองและท่านทั้งหลายกันอยู่สม่ำเสมอนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านลองคิดทบทวนดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งนะครับท่านปราศจาก อามัลอิบาดะห์นะครับถ้าวันหนึ่งท่านปราศจากการเข้าเฝ้าต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วระหว่างท่านกับอัลลอฮฺนั้นจะเหลืออะไร และถ้าหากว่ามาลากินมูสนะครับมาดึงวิญญาณของท่าน ในวันที่อายันของท่านนั้นมาถึง วันนั้นท่านก็จะรู้ว่าการที่ท่านนั้นได้เพียงแค่ละหมาดนะครับได้เพียงแค่สุญูดด้วยกับความนอบน้อมต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในฐานะที่ท่านนั้นเป็นบ่าวผู้ต่ำต้อยนะครับ มันดีเสียยิ่งกว่าใดๆบนโลกดุนยาแห่งนี้นะครับพี่น้องแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าถึงตอนนั้นจริงๆแล้ว ท่านกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ต่อไปแล้วครับพี่น้องมันอาจจะสายเกินไปในการแก้ไขใดๆได้อีกเลย สุดท้ายแล้วนะครับชีวิตของท่านนั้นก็อาจจะกลายเป็นผู้ที่ขาดทุน ดังนั้นแล้วนะครับก็ขอฝากสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ให้ได้ลองคิดทบทวนกันดูนะครับแล้วก็อย่าได้มัวแต่หลงระเริงอยู่กับในเรื่องราวของดุนยามากจนเกินไปนะครับจนกระทั่ง หลงลืมเป้าหมายที่แท้จริงของเรานะครับแล้วก็เพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่พบกับความขาดทุนหรือว่ากลายเป็นผู้ที่ล้มเหลวในชีวิตนะครับและเพื่อที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.